มึงจะให้ห้องมีสีสันไม่ได้
โอ้โห ขึ้นมาภูมิขึ้นมาภูมิ
ไอ้เจ๊
ภูมิขึ้นมา
นี่เหรอ ปึ๊บ
ตามหาคืนบ้านของมิว มิวสิกได้ยินผมใช่ไหม ทำไมมิวไม่เข้าใจ ทำไมมิว
มึงจะให้ห้องมีสีสันไม่ได้ อุ้ย
<laughs>
มึงไหวไหมควร
ภูมิดูตรงกล้องดิ
ทำไม
มีคนเฝ้าอ่ะ
ไปได้แล้ว
มาอันนี้คืออะไรอ่ะ Turn off your flashlight before kicking the TV. You are night watch your friend had hard time sleeping at night. มึงเหรอ
มึงหรือเปล่า
คืออะไรอะ
อ่ะไปไม่ได้ด้วย
เราต้องไปด้วยกันภูมิ เราต้องช่วยเหลือกัน
กดอะไรเริ่มเกมอ่ะ
เดินออกนอกประตูมั้งเอ้ยทำไมมันมืดอ่ะ
เออเจ
อ้าวภูมิ ทำไมมัน connect problem คืออะไรขึ้น
ไม่รู้กูว่าตก
เอ้ยภูมิ connection problem กูจะ
อืม
disconnect แล้วนะ
เท่าไหร่ละ
มึงทำอะไรอะภูมิ
ไม่รู้อัปโหลดแล้ว
เอ้า กูหลุดออกมาด้านนอก
ใจเย็น
เอาภูมิ
เออ สงสัย detail เยอะเจ ไปหาโมเดลหมา <chuckles> อันนั้นน่ากลัวสุดแล้ว
ไม่ เราต้องหยิบไฟฉายกันภูมิ
เดี๋ยว
เนี่ยจริงๆ
ครับ
คือเกมเนี้ยเขาไม่ให้เปิดไฟฉายมึงเปิดได้ปะ
ต้องใช้คอนโซล
ไม่ห้ามเปิดเขาบอกห้ามเปิดนั่นนะคือไฟฉาย มาภูมิ
ไม่กูจะปิดไฟฉายให้
นี่เราต้องโกงเราต้องห้ามโกงภูมิเราต้องใช้นี้
MP Flashlight ศูนย์
เออ อ่ะภูมิ มึง
โอ้ยเหี้ยกระโปรงโผล่ ได้ละ
เป็นคนถือไฟฉาย ไม่ใช่ส่องใส่หน้ามึงสิ
แป๊บนึงนะ อ่ะ
เออ พ่อมึงอะ
กูถือเอาใหม่
มึงนำเลยถ้ามึงทำอย่างเงี้ย
แป๊บนะแป๊บนะ เขาบอกให้ไปชั้นบน นี่
อันนี้อ่านคลิปอยู่ปะ
กึ่งงัดอยู่ทำไม โอ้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 
อ๋อโอ้
อะไรกูไม่ได้เปิดเสียงอะไรบ้าง
เพลงเข้าไหมนี่ ฮะ
กูไม่ได้เปิดเสียงอะไรแล้วไปไม่ได้ทำไมไปไม่ได้ภูมิ
ชั้นบนเจไปไม่ได้เหรอ
ไม่ไฟฉายมันติดเนี่ยเห็นไหม เปิดไฟดิมึงกดเปิดสวิตช์ไฟดิ
สุด
อยู่นี่
แสบ มองไม่เห็นเจ
ต้องปิดประตูก่อนเปล่าวะมันถึงจะไปได้ ไม่อะ
แฟลช มึงส่องเดี๋ยวกูเปิดสวิตช์นี่ไงอ้าวไอ้เชี่ยฝั่งนู้น เอ้า
เอา
หรือว่าห้องนี้
เอามาห้องนี้มาผมไป เนี่ยผม
มัน
กดเปิดกดเปิดกดเปิดมาเปิดกดเปิด
เปิดได้แล้ว เอ้ย
นี่เปิดแม่งเลย
อ๋อ
โอเค
อะไรเนี่ย
สเตติกเบา
กูติดอะไรวะไอ้เจ๊
ติดประตู ว้าออกมา
มันกดตัววีไม่ได้ คิวมั้ง
คิวฆ่าตัวตายเออ มันต้องมีคน
เกิน
เปิดคอยเปิดไฟด้วยเพราะฉะนั้น อ๋ออันนี้ไ
อย่า
ฟฉายเอาเราเอาขึ้นห้องมา
อย่าไม่ใช่หน้าที่กู
เอาขึ้นห้องมาก่อนภูมิโอ้ยเชี่ยห้องนี้เปิดไฟทุกห้องไว้เลยก็ได้ภูมิ
กู
กูหลอน
กูใช้สิ่งเดิมแล้ว ถ้ามันมา
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เราต้องเล่นแบบแฟร์ๆภูมิ
ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาลบบันไดออกแล้วเหรอ
อ้าวภูมิ
ชิบหายแล้ว
อย่าขึ้น
ตอนแรกมัน ตอนแรกมันปีนได้อยู่เลย
ภูมิ ต้องเล่นแบบแฟร์ๆเอา
ไอ้ <laughs> อัปเดตแน่เลยกูว่า
เฮีย
ชัดเลย
ภูมิ โอเคภูมิ
อันนี้เล่นเล่นแบบอัปเดตใช่ไหม
เราต้องแบบเราต้องแฟร์ๆแล้วภูมิ
เชี่ยกูกลัวมันแค่เนี้ย
ถ้าไฟดับมึงคอยถือไฟฉายตามกูมึงจะปิดทำไม
อันนี้คืออะไรคืนหนึ่ง
ไม่รู้อะมี difficulty ด้วย
เอาศูนย์
แล้วเขาบ่นอะไรวะ You find equipment upstairs
จ้าจ้าจ้า ตามนะ โอ้
เปิดไฟไปทุกห้องเลยภูมิ ช่วยกูเปิดไฟไปทุกห้องหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันจะได้ไม่น่ากลัว ภูมิมุมไฟด้านล่างกูมองไม่เห็นอ่ะ
ทำไม
มันมืดเกิน
เอาไฟฉายเหรอ
มันมืดไม่มันมืดอะกูมองไม่เห็นนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง หยิบมาให้แล้ว
เฮ้ยอะไรแดงๆอะไรแดงๆปล่อยกูไปอะไรแดงๆปล่อยกูไป
คิดเพอร์เจอร์เอ็มไม่มีอะไร เอ้ย อ่ะ กลัวห้องกล้องแม่งไร้ประโยชน์แล้ว
โอเค
เอ้ยพูดเยอะว่ะอีเจชัย
น่าจะเปิดไฟหมดแล้วมั้งไหนดูนะห้องดิ เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว
เหรอ
โอเค
เอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้
มัน โอ้ยไฟมันมีดับด้วยภูมิ เสียงอะไรอะ ขึ้นมาภูมิขึ้นมาภูมิขึ้นมาภูมิ
แป๊บนึงนะ ไอ้เจ
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปิดแม่งเลยปิดแล้วก็ดู
เออไอ้เหี้ย กูกลับไปโลกมืดเลย แม่งดังจึ๊กจึ๊กจึ๊กกุญแจเรา save กุญแจไว้ก่อน
คืออะไรอะ Half status คืออะไรวะมาห้อง master
เออกินข้าวชิวๆก่อน อืม
Front door โอ้ย difficulty มันเริ่มสีเหลืองแล้วภูมิ
กูไม่
อุ้ยขั้น5เลยเหรอ difficulty ขั้น5
อืม
เราต้องทำอะไรอะภูมิ
ลงล่าง เหมือนเดิม แต่ไฟฉายไปไหน
คือ difficulty ขั้น5คือเราต้องทำอะไรไปห้อง master เหรอมันเป็นสีเขียวห้อง master เราต้องไปห้อง master ป่ะ ภูมิถือไฟฉายหน่อย
ไปเลย ไฟฉายไปไหนวะ
ปิดทำ ไฟมันก็มี
มันดังเหี่ยวไอ้เหี้ยไม่กูกลัวไอ้หมามิติอ่ะกูจำได้ในอัปเดตก่อน
อ๋อ ห้องซักผ้ามันดับภูมิตรงเนี้ยห้องใกล้ๆเราห้องข้างหน้าเราอะภูมิ
ไอ้เจหมามันจะมาแล้ว
กูเข้าตู้ให้กูเข้าตู้ให้กูเข้าตู้ไอ้ภูมิเปิด
ไอ้ อ๋อ
อ๋ออู้
เออ
เออ โอ
เล่น้แบบอะไรเอ้ยไม่เดี๋ยวกูชวนมันเองแหละกูผิดเอง
แมปอะไรเนี่ยภูมิ แล้วไฟฉายแล้วอะ กูจำได้เลยภูมิครั้งนั้นที่เราเล่นน่ะเราเล่นแบบขี้โกงอะเราไปอยู่ชั้นบนน่ะ มึงทิ้งไฟฉายไปด้านล่างแล้วกูไม่อยากลงมาเอาอะ
ว่าคืนสองน่าจะเพิ่มขึ้น แหละมั้ง
เราเปิดไฟครบใช่ไหม
ใช่ ไนโทนั่นไงแป๊บนะ คืนแรกแม่ง ขึ้นขีดห้ากูไม่ได้เข้าคลินิกมันหลายวัน
สีเขียวนี่คืออะไรเพื่อนเราเหรอสีเขียวนี่คือตัวเราเหรอ
มันไม่เกี่ยว มั้งมึงอ่านเป็นไหมล่ะ
มันเขียนว่า status อะสถานะ
สถานะเอ้ยเหมือนกูย้อนภาพไปนิดนึง
ภูมิรู้ไหมเมื่อกี้กูจะเข้าตู้อะมันไม่ให้กูเข้า แล้วไฟฉายอะ
อืม
อ๋ออยู่นี่
ไม่ใช่
เอ้า ไฟฉาย
มันลงไปไหนไม่รู้กูลืม ชิบหายแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ภูมิไฟฉายอยู่นี่ นี่นี่นี่
อ๋อ แม่งเนียนนิดหน่อย
นี่ภูมิเราเอาส่องไว้แบบตรงหน้าประตูเลยนะแบบว่ามีอะไรมาเราก็แบบว่านี่นี่อย่างเงี้ยเออ เราจะได้เห็นแบบ Full HD
ไอ้ชี กูเห็นคาประตูแล้ว ได้ไหม
ทำไมเสียงมัน ทำไมกูเดินช้า ภูมิ ภูมิเราไม่ไปเกะ
เพลงอย่างไรครับ
ไอห้องเนี้ยไฟแม่งดับไอภูมิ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 
เฮ้ย
ปิดประตูแม่งเลย
No no
ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
มึงชอบแกล้งพันธมิตร <chuckles> ไม่คุ้มค่าเลย
เชีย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  อ๋อดิ โอ้เราอยู่ตรงไหนอะ อ๋อ living room มันไฟมันดับห้องด้านล่างภูมิ โอ้ยเดี๋ยว
แล้ว
ห้องนี้จะดับด้วยเหรอภูมิ เอ้าเชี่ย
ปิดปิด เปิดทำ กำลังพูดคำหยาบ
ภูมิ ไฟมันดูเหมือนจะมีปัญหาเราต้องลงไปซ่อมเชี่ยละภูมิภูมิ
อืม เจ๊
ภูมิ
เจ๊เจ๊
ถือไฟถือไฟ มึงเหยียบไฟเอง ภูมิ มึงถือไฟหน่อยเราจะได้ลงไปซ่อมไฟกัน
เอาเร็ว มันก็แค่ไฟดับไอ้เหี้ยไม่มีหรอก
ลงมาสิโอ้โหกูเดินคนเดียวแม่งไม่มาพร้อม
มาแล้ว กูพยายามเดินเฉียงไงไฟมัน
มา
ไม่ตรงรัศมี
กูมาลงมา
อืม
ปิดประตูปิดประตู
เนาะ
เอาไอ้เหี้ยลงรถเปิดทำไม
กูเห็นอะไรวะ ฮะ
ปิดลงรถแม่งเปิดภูมิ
กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน อันนี้ก็บ้าน
โอ้โหไฟดับอีกกูโอ้โหกลับ ไปลงรถ
อยู่ลงรถเหรออ่ะ
โอ้โห
นี่ไงอันนี้เหรอ
เชี่ย
power นิด
ตอนนี้พอดีด้วยโอเค
มันไม่ กูนึกว่ามันจะดึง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 
มึงไม่ใช่ ปลอดภัยแล้วไม่ใช่ฟนับ
เออ
ปลอดภัยขึ้นรีบขึ้นเลยรีบขึ้นเลยเฮียเนี่ยไม่ใช่แม่งดักอยู่ตรงประตูนะไม่เอานะ
ขึ้นบนต่อ แล้วกูวางแบบนี้
อุ้ยโอ้โห
มึงมาแน่จริง อ๋อ
เฮ้ยเปิดทำไม
กดผิดกดเหี้ยตกใจหน้ามึง อ่า <giggles> อย่าเพิ่งขำเราดูตรงนี้อะ อะไรดังอ่ะ
จะปิดประตูดิไม่อยากดูข้างนอกเลยอะ
ไป
ไฟไหนกระพริบดูดิ
แม่ง รีเพย์นี้เราต้องผ่าน
อ๋อห้องดินเนอร์ห้องดินเนอร์กระพริบห้องดินเนอร์กระพริบ ห้องดินเนอร์
กินข้าวต่อนะ
เฮ้ย มาหลอนด้วยกันก่อน
แป๊บนึง
ห้องดินเนอร์มันกระพริบอะเราควรทำไงอะ
มึงก็ลงไปสิ กูยังไม่รู้วิธีการเล่น
กูก็ไม่รู้กูมั่วเหมือนกัน อุ้ยเหี้ย ภูมิมันกระพริบ3ห้องแล้วอ่ะ เปิดทำไมไอ้ภูมิ
ไอ้เหี้ยจอเจ ผ่านเถอะผ่านเถอะเหี้ย
โอ้โห ภูมิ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 ออกจากห้องนี้ออกจากห้องนี้ออกจากห้องนี้หยิบไฟฉายมาออกจากห้องนี้
เหี้ยอะไรวะ
เอาหยิบไฟฉายมาหยิบไฟฉาย
ไอ้เหี้ยด้านหน้ามีเหรอ
หยิบไฟฉายมา
มัน ไปไหนไหน นี่
อยู่บนทีวีอยู่บนทีวี
มึงออกมาไอ้สัสโจออนจีจีเองจีอจีเอมึงมาให้หมด
โอ้ยเฮียหน้าประตูไฟดับเหรอเมื่อกี้นี้
กูวางไงวะมึง อะไร
เสียงอะไร
ไม่รู้ มันหันไฟยังไงกูลืม
โอเค
โอ้โอ้กากไอ้กากไอ้กาก
แต่เมื่อกี้เราเต้นอยู่เลยนะ
ไอ้กาก เออว่ะ
เราเต้นระบำอยู่เลยนะ
โอ้ไนท์สามแล้วเหรอ
ภูมิพร้อมไหมถ้าพร้อมเราก็จะไอ้เฮียมันโผล่มาจากไหนด้านหลัง ถ้าพร้อมเราจะเปิดประตู
อะไรด้านหลังอ๋อ ไอ้เหี้ยคืนสามเลยนะมึงไปเถอะ ไอ้
<laughs>
เสกหาแม่ง ไป
โอ้โหเอ้า
โอ้ย
ยิง
มึง อ๋อเมื่อกี้
เฮ้ย
มันคือจินตนาการจริง
ภู มิของชิ้นใหม่
ไอเจเกมแม่งอัปเดตจริงว่ะมึงเชื่อกูยัง
เราต้องคอยปิดอันนี้เหรอโอ้ภูมิเราต้องคอยปิดหน้าจอ ถ้ามันเตะเอ้ยภูมิ ห้องมีชั้นใต้ดินด้วยภูมิ คุณดูในจอดิ เราต้องไปดูชั้นใต้ดินใช่ไหม
ใช่ ขออยู่ด้านบนได้ไหมมึงลง
โหทำหลายอย่างมากเลยภูมิไม่ได้ภูมิมึงต้องถือไฟฉายให้กูเพราะมันมืด
เออไฟฉายอะแต่มึงนำเร็วมันเริ่มแล้ว เออ จะตายห่า
เอ้ย มึง มันติดทำไมมันติดอ่ะ ภูมิทำไมมันติดอ่ะ
เมื่อกี้เกือบตายเหี้ยดันผ่านเฉย
อ๋อถ้าจอตรงนี้ซะ ภูมิ
ฮะทำไม
ไฟดับ
กูเสียโมเดลหมาสามมิติอ่ะ
เสียงตัวอะไรเดินมาเสียงตัวอะไรเดินมา
กูจำได้อัปเดตก่อน เจ เจไปเปิดแล้ว เราต้องซ่อมแล้ว
อะไร
ไอ้เจ
ประตูไอ้หน้าต่างด้านล่างพังภูมิหน้าต่างด้านล่างมันเราต้องไปปิดเนี่ยมึงเห็นอะไรเขียวๆป่ะภูมิ
การ์ด การ์ดเดอะเฮาส์
มึงเห็นอะไรเขียวๆป่ะน่ะมันมีตัวอะไรไม่รู้อะเราต้องลงไปจัดการมันภูมิ
ไป
ติด
<laughs> มึงเห็นโมเดลไอ้คนในห้องน้ำแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ย ไอ้เจ๊ก็มาเจ๊ก็มาเร็ว
กูอยู่ในห้องน้ำกูอยู่ในห้องน้ำ
กูไปไม่ได้ตอนนี้ ขังแม่งไอ้สัตว์
ไม่ ไอ้ภูมิไอ้ภูมิ ไอ้ภูมิ
เอ้ยเอ้ยกูไอ้
ภูมิไอ้ภูมิ
อะไรเจ๊จอดับเจ๊ปิดปิดปิดได้ไหมประตู
โอ้โห ปิดประตูปิดประตู
ไปปิดประตู
ปิดประตู
ไอ้ไม่ไปไหนไม่ได้
จอซ่า โอ้โห
โอ้แล้วเพื่อนคนหนึ่งไม่ยอมเข้าเลยนะมันจะสบาย
โอ้มันมีคนพังหน้าต่างเข้ามาแล้วมึงเห็นบ้านในจอเห็นไหม ดูในจอดิ
เห็น ตอนนี้กูดูช่อง7อยู่
กูให้มึงดูจอนี้
อ๋อ
เนี่ยมันมีสีเหลืองด้านนอกอะตรง back porch อะ
แต่ว่าหลังบ้าน
ไม่นี่มันอยู่ตรง kitchen อะมึงเห็น kitchen มันอยู่ตรง kitchen มันอยู่ตรง
ไอ้เคนี่ตัวเหลืองๆวะที่มันถือเค้ก
ไม่ใช่ไอ้สัตว์นั่นมันชิก้า ภูมิมันหายไปจาก kitchen ไอ้ kitchen มันหายไปจาก kitchen เอามันกลับมาแล้วภูมิ
อยู่ไหน
เสียงอะไรอะ
อยู่ด้านนอกแน่เลยเจ เจอย่าเปิด
เอ้ยเราออกไปด้านนอกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ลงไปเลย
อ๋อที่อันนี้ทางหนีที่ไล่
ลงไปเลยลงไป
ถ้ามันเข้ามาเราหนีออกหน้าต่าง
เป็นเหี้ยวะ
ภูมิมันหายไปจาก kitchen
กลับวัดไปพวกมึงอ่ะ
ภูมิมันหายไปจาก kitchen ภูมิมันหายไปจาก
ผีมึงกลับวัดไป
kitchen
มันอยู่ไหนตอนนี้
ไม่รู้มันอยู่ไหน
มึงมัน คูตี้ห้าแล้ว เออฮัลโหล อันนี้อะไร
โอ้พัง reset ภูมิห้องแลบไม่ปลอดภัยแล้วห้องแลบ
กลับวัดไปเลยพวกผีอ่ะ
เสียงอะไรอยู่หน้าประตู
อ๋อไม่รู้ กลับวัดเลยกลับวัดเลย
ภูมิ
อะไรทางเดียว กู <laughs> เออ โกโจช่วยกูด้วย
ไฟมันเริ่มพังเกือบทุกอันแล้วอ่ะเราต้องลงไปซ่อมอ่ะภูมิ
เหมือนเดิมเจไปเดินชิวๆมันคิดซะว่ามันไม่มีอะไร สักพักแม่ง สามมิติ ไปเถอะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่แหละ <laughs> กูรู้จักมัน รู้จักมัน
เกือบไปแล้วไงภูมิ
แม่งไลฟ์แอนิเมชันด้วย
อุ้ยห้องนี้ไฟกระพริบแล้วภูมิห้องนี้ไฟกำลังจะดับ ภูมิ
เจปิดประตู
เราต้องลงไปซ่อมไม่ได้แล้วภูมิห้องนี้ไฟมันกำลังจะดับแล้ว เราต้องลงไปซ่อมไงภูมิลงทางหน้าต่างมั้ย เราลัดลงไป
ไปดิ
มาภูมิ
ลงไปเลย
มาภูมิ
ลูกนี้ก็แคมป์ตรงนี้ได้นี่หว่า แต่คนอย่างเราไม่ใช่สายแคมป์
ไปไหนไม่ได้ภูมิลงไม่ได้ลงไม่ได้ เข้าเป็น
ไฟฉายมีสี Visible Wall ปุ๊บ
ชิป ภูมิภูมิภูมิ
อะไร
ซ่อนไหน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 
เออ
ซ่อนไหน
ไอ้เจกูอยู่ห้องไหนไม่รู้
ภูมิซ่อนไหนภูมิ ภูมิ มึงอยู่ไหนภูมิมึงอยู่ไหน
มึงอยู่ชั้นล่างผีเต็มเลยสัตว์อย่ามาอย่า
กูมองไม่เห็น กูมองไม่เห็นอะไรเลยมันถูกมันวาร์ปเข้ามาด้านล่างภูมิ
มึงเอาไฟฉายคืนมาด้วย
กูอยู่ด้านล่างกูอยู่ด้านล่างกูอยู่ด้านล่าง
โอ้ย
กูมองไม่เห็นอะไรเลยกูมองไม่เห็นอะไรเลยภูมิกูมองไม่เห็นอะไรเลย
โดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว เกียนจีเต็มเลยสัตว์
ภูมิ ภูมิ ภูมิอยู่ไหน
เนาะชั้นล่าง
You may now use your flashlight เมลไอ้ภูมิ
เนาะ
เขาบอกให้เราใช้ flashlight ได้แล้วน่าจะกด F ได้แล้วมั้ง
แป๊บนึงนะ อ๋อ
ภูมิมึงอยู่ที่ไหนอะ
กูอยู่ชั้นล่าง
กูก็อยู่ชั้นล่างมึงอยู่ไหนกูอยู่ชั้นล่างมันพังๆอะ
ไอ้เชี่ยหมาไป
อุ้ยเหี้ยตกใจภาพแม่งเป็นโจ๊กเกอร์มันขยับได้ด้วยอะภูมิมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ด้านบนแล้วกูมาปลอดภัยแล้วแต่ว่าห้อง
ไม่ กูว้ามาอีกที่นึงอะ ภูมิ
แม่งเหี้ยผ้าแม่งมาเป็นปลาหมึกเลย
เอ้ยเหี้ย ผีอะไรอะมันลอยมาด้วย
เจขึ้น เจขึ้นมาได้ยังมึงอยู่ไหน
กูเจอผี Cry of Fear หรืออะไรสักอย่างอะ เอ้าภูมิ กูกำลังไป
อ๋อกูกดปุ่มให้แล้ว
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังขึ้นไปกูกำลังขึ้นไปกูกำลังขึ้นไป
โอ้
ภูมิโอ้ยอีกรอบนึง
เจข้างบน ไอ้เหี้ยตัวใครทีโพสไว้สัส มัมมี่ มัมมี่ทีโพส
นี่ประตูอะไรเนี่ย โอ้กูกลับมาในโลกนี้อีกแล้วอ่ะโลกหลอนๆน่ะ
เจไขเฟียไอ้เหี้ยไอ้
<laughs> มึงเข้าใจหรือยังไอ้ผีขายออฟเฟียผีถุงแป้งอ่ะไอ้เหี้ย
มันจะฆ่ากูแล้วเจอ้า
อุ้ยเหี้ยอะไรหล่น
กูตายแล้ว
กูมึงอยู่ไหนกูยังรอดอยู่
ไอ้เหี้ยมึงทีโพสทุกโมเดลเลยควย
<laughs> แม่งกูโดนตีมัมมี่อ่ะสองรอบ เอ้า
เออ
เอาภูมิโอ้
โอ้ยขอบเจที่มึงรอดมาให้
เออ
กูตายด้านบนเมื่อกี้มันแม่งไอ้เหี้ยอาบเลือดเลยสัตว์
กู
คืนสี่เหี้ยคิดหน่อย
ภูมิเมื่อกี้นะคือรู้เปล่ากูโดนอะไรอะภูมิกูกำลังจะขึ้นบันไดอะแม่งทีโพสมาอย่างเงี้ยภูมิ
โดนอะไรวะ ทีหลังไม่ต้องพันผ้าขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ภูมิ เรา ไอ้เหี้ยเราต้องไปด้วยกันจริงๆอะเพราะแบบว่าถ้าไปคนเดียวมันไม่รอดจะโอ้
เจคืนสี่แล้วนะเจ
แล้วทำไมไฟมันแดงอะ
เอาเช็คดิ
ทำไมมันแดงอะมันตีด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 คืออะไร
มาถึงเงาเลยเหรอ
โอ้ยภูมิอะไรอะคอมพิวเตอร์โซนี่
โอ้ อ๋อนี่ช่องเนี่ยช่องเจ็ดที่กูพูดถึง
เจ็ดไม่แฮมึงอะ
ปิดประตูเหย รำคาญอะไรพวกมึง
โอ้ยทำไมมันดำ
มาถึงมึงเอาเลยเหรอโอ้โห
อุ้ยมาถึงมันรัวๆเลยเอาภูมิมีเป็นโอ้
กูเห็นเมื่อกี้กูเห็น มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเปิดประตู เปิดประตู เรียบร้อย Game over เจ
กูกำลังจะเปิดหน้าต่างเลยภูมิเมื่อกี้หูฟังกูหลุดด้วย
พอไหมพอไหมกูต้องไป
Clean up to restart โอ้โหแบบนี้เราไม่ผ่าน
เออเดี๋ยว เจอกัน part หน้านะอาจจะผ่านก็ได้ รอบนี้คอจะพังอยู่แล้วไป